สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายน้ำเด้อครับ อยู่กับผมอาเฮียทุยนะฮะ มากับเกม Lucky Neko อาจารย์เหมียวนะฮะ มากับในงบ 500 กว่าบาทนะครับ 504 บาทนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันครับ วันนี้เรา จะมาเอากำไรจากมัน หรือจะกำหมัดกับมันกันแน่นะวันนี้ ไป ลุยเลยฮะ กับ bet 3ก่อนเลย ไปฮะ โอ้โห เปิดมาจ่ายมา1 บาทนะครับผม มาอีกฮะ 6 บาท ตัวเคมา เอ้ย โอ้โห เปิดมาเข้าเลยฮะ 5 scatter ครับผม 12 หมุนนะ จัดไป จัดไป วันนี้เราไม่เอาเยอะแล้วกันครับ ขอให้ได้ เอาพอมาแล้วกันวันนี้ครับ มาดิ ตัวเคฮะ คูณอย่างเดือดครับ คูณ14เข้าไปแล้วนะ มาอีกฮะ 50 บาทแล้ว เปิดคูณมาก็14แล้วนะครับ เงียบจัด มาดิตัวเค วันนี้เจ้าแมวมันจะให้เราไหมเนี่ย โอ้โห คูณจัง คูณจังตังไม่จ่ายนะ โอ้โห คูณอย่างเดือดนะ 28 เข้าไปแล้ว แต่ไม่จ่ายเลย แมวนี้ โอ้โห คูณอย่างเดือด คูณไป32แล้วนะครับ คูณจังตังไม่จ่าย โอ้โห คูณ44มาอีกนะ โอ้ มา 66 ครับ จ่ายมา 628 ครับ มาดีอยู่นะ ว่ามาดีว่ะ เดี๋ยว ผมซื้อเป็น10เลย จัดไปฮะ 750 บาทครับ อ๋อ คูณมาอีก โอ้โห จ่ายหน่อยครับพี่ จ่ายหน่อย จ่ายมา 84 บาทเองฮะ <laughs> โอ้โห คูณ16เข้าไปแล้วนะครับ มาอีกฮะ288 บาทครับ ตัว A ไปดิ16 บาทนะ ตัว J ไปอีกครับ32 บาท เลข10ไป192มาอีก128 บาท โอ้โหเนี่ย ได้ทุนคืนแล้วนะที่เหลือไปกำไรนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ที่70 บาทเองนะ คูณอีกแล้วคูณจังตังไม่จ่าย คูณ22เข้าไปแล้วฮะ โอ้โหคูณอย่างเดียวเลย จ่ายมาโอ้ผมว่าต้องซ้ำผมว่าต้องซ้ำว่ะเอาจริง ต้องซ้ำนะ จัดไป ต้องซ้ำครับต้องซ้ำ เนี่ยแปลกๆมาคูณ6เข้าไป36 บาทครับ คูณ8เข้าไป24 บาท เฮ้ย อย่างเงี้ยแบบนี้น่ากลัว จัดไปฮะ42 บาท มาอีกครับ70 บาท ตัว J มา28 บาทครับ มาดิเข้าป้านฮะ84 บาท มาอีก128 บาทครับมาสวยว่ะ จ่ายมา462 บาทครับเมื่อกี้ มาต่อ ขออย่าขาดทุนก็พออีก200เท่านั้น โอ้โหคุณจังตังไม่จ่าย มาดิเข้าป้าน108 บาทครับ ข้าวปั้นข้าวปั้น โอ้ ขาดทุนฮะโอ้ พอเลยฮะไปล้างหน้าเกลือกันดีกว่า นี่ bet หนึ่งนะ10หมุนพอนะฮะ อ๋อ step ผมนะ step ผมคือ ถ้าสมมติเราเล่น bet ไหนไม่ดีนะครับเรากลับมา bet หนึ่งใหม่นะครับมาล้างหน้าเกลือนะเราค่อยค่อยค่อยไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แบบเป็น trick ของผมนะ ในการเล่นนะครับ จะบอกว่าเข้าสเก็ต เข้าไหม โอ้ยเข้าไปเดี๋ยว4 scatter ครับ10หมุนนะ เอาวะแต่จะมาล้างหน้าเกลือหรือมาเอาเงินกันแน่ครับเนี่ย วันนี้ขอถึงหมื่นก็พอแล้วกันครับวันนี้ แล้วก็ผมแนะนำกับทุกคลิปนะครับผมพูดกับย้ำกับทุกคลิปนะ ว่า เกมค่าย PG กับทุกเกมนะครับมันจะไม่ออกเกมเดิมซ้ำๆนะครับนะ มันจะมีช่วงเวลาของมันนะครับ อย่าไปแบบเฮ้ยเกมนี้แม่งออกดีว่ะย้ำมันอยู่นั่นแหละครับพอเราย้ำมันเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเสียนะครับ มันจะมีช่วงเวลาตามโบนัสของมันนะครับ วันนี้ผมเล่นหลายเกมแล้ว หลายเกมมาก ก็มาจบอยู่ที่ Lucky Neko นะครับ มาจบอยู่ที่ Lucky Neko นะ เจ้าเหมียวนะ วันนี้ <coughs> ก็ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะ อันนี้ก็ย้ำเหมือนกัน ย้ำตลอดทุกคลิปนะครับ ว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าเล่นตามนะ เพราะว่าถ้าเวลาเสียมาหรืออะไรมาเนี่ย ผมจะเป็นคนผิดแทนไง ทั้งที่ผมแบบไม่ได้บอกให้เล่นตามอะไรเงี้ย คือถามว่า คุณจะเล่นได้ไหมอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณครับ แค่จะบอกเฉยๆว่าแบบผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะ อะไรเงี้ย เพราะช่วงเวลาที่ผมลงคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ตรงกับช่วงเวลาที่คุณเล่นกันอยู่แล้วครับ สมมติผมเล่นช่วงเวลาเนี้ย กว่าผมจะลงคลิปก็อีกช่วงเวลาหนึ่งอะ อะไรประมาณเนี้ย โอ้โห คูณ8ไปฮะ 40 บาท ล้างหน้าเกลือจริงหรือเปล่าครับเนี่ย มาดิ 10 บาทครับ โอ้โห หน้ากระดานมาสวยจัดนะ มันแบบ ไหลไม่พัก มาอีก โอ้โห ตัวเคมาอีกฮะ 32 บาท โอ้โห คูณอย่างเดือด เอาวะ เรา รีบเอากำไรก่อนแล้วกันฮะ รู้สึกว่าช่วงนี้โบนัสมาดีมากฮะ ไหลเข้านอกนะ เอ้ย ไหลนอกกับไหลเข้าเองนะครับ จ่ายดีมากนะ จัดไป 30 หมุนครับ เป็น 10 รู้สึกว่ามาดีนะ ต้องรีบเอากำไรนะครับ ช่วงไหนที่คุณคิดว่าแบงค์ จ่ายดีโบนัสมาดีนะครับ รีบเอากำไรครับ รีบเอาแล้วก็รีบออกนะ อย่าไปค้างมันนานนะครับ อย่าไปเล่นกับมันนาน เกมพวกนี้เชื่อถือไม่ได้นะครับ อย่าไปค้างนานนะ พอเราได้แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญเลยอย่าโลภครับ เราได้แล้วเราถอนให้แบบพอเราได้กำไรได้ทุนคืนอย่างนี้นะครับ อย่าไปเล่นต่อเถอะ เชื่อผม นะ แม่งมีแต่จนนะครับ ความโลภทำให้เราแบบเสียเงินเยอะเรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้ทำให้เรา รวยเร็วนะ ความโลภอ่ะ โห เป็ด10 จ่ายมา 1,400 แล้วนะครับ มาอีกฮะ โห มาสวยมาก แบบนี้ต้องซื้อเบ็ด20สักรอบแล้วครับ ผมว่ามาดีแบบนี้ โอ้โห มา ผมซื้อเลย รู้สึกมาดีจัด หมุนก่อนสักรอบหนึ่ง หาหน้าสวยๆก่อน ให้มันจับคู่ได้สักคู่นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวเราซื้อเลยครับ 800หน้าแดงมาอีกฮะ 1,400 เฮ้ยเดี๋ยว แค่จะกดหาหน้าสวยๆนะ โอ้โหมาแบบนี้หลอมๆฮะ ถ้าซื้อนี่มาชัวร์ ถ้าซื้อนี่มาดีแน่ครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่นะแต่ว่าน่าจะมาดีแน่ๆครับ โอ้โหดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ได้มา 5,100 นะ จัดไปสิครับแบบนี้ 4 scatter ครับ10หมุนนะ มาฮะโอ้โหจ่ายมา192ครับ เดี๋ยวจัด bet ถ้าถึง 10,000 เดี๋ยวผมจัด bet 50ให้รอบหนึ่งแล้วกันครับ จัด bet 50ให้รอบหนึ่งก่อนจบนะ ว่ามันจะจบได้สวยไหม ถ้ามันถึงนะครับ 10,000ตอนนี้นะ <laughs> รู้สึกไม่ค่อยมีแววเลยฮะ แต่ว่าน่าจะมาน่าดีนะผมว่า เพราะเมื่อกี้หน้ากระดานมาสวยมากครับสำหรับไหลนอกนะเมื่อกี้ ตัวเจมาดีฮะ คูณ14เข้าไปฮะ 504 บาท โอ้โห คูณ16ไปแล้ว มาอีกฮะ 288 บาท มาอีก 504 บาท เอามา 360 อู้เต็มหน้ากระดานไป300เอ้ย936ครับ โอ้โห นี่ไง 10,000 แล้วนะ ถึงกำไรที่เราตั้งไว้นะครับ เราจะไม่โลภมากนะครับ ไม่โลภมากนะ เดี๋ยวผมจัดเบ็ด50ให้รอบหนึ่งพอนะ เหลือกำไรเท่าไหร่หรือเหลือทุนเท่าไหร่ผมก็จะถอนออกให้หมดนะครับ จะไม่เหลือค้างไว้นะ เดี๋ยวขอหมุนเช็คหน้ากระดานแป๊บหนึ่งนะ หาสวยๆ นี่ไง มา เดี๋ยวกดซื้อเลยครับ เอ้า ไม่ต้องกดซื้อแล้วฮะ เข้าเองเลย โอ้โห ดวงมาจริงนะ เดี๋ยวซื้อย้ำให้รอบหนึ่งแล้วกันครับ โอ้ว่าจะเช็คหน้ากระดานสักหน่อยนะ มาเฉย จะหาหน้ากระดานสวยๆแบบ มันคู่ให้อย่างเงี้ย สักคู่สองคู่แล้วเราก็กดซื้อเลยนะครับ มาดิ 30 จ่ายมา 685 นะครับ จ่ายมา 180 บาทแล้ว จ่ายมาอีก 120 บาท โอ้โห เอาวะ ไหลเข้าเองจะจ่ายดีหรือเปล่านะครับ จะบอกว่าหมดแล้ว โอ้โห คูณจังตังไม่จ่ายนะ มาดิตัวเจฮะ คูณ18เข้าไป 90 บาทครับ มาอีกฮะ 810 บาท จ่ายมา 1,885 นะครับ 300 ครับ มาอีกฮะ 3,000 โอ้โห คูณ 22 เข้าไปแล้วฮะ อย่างเดือด 1,980 ครับ มาอีกฮะ คูณ 1,440 ตัว A ไปฮะ 5,760 โอ้โห ท้ายพายุฮะ โอ้โห ท้ายพายุเฉยฮะ แม่ จ่ายมา 15,780 นะครับ โอ้ อย่างนี้ต้องซื้อซ้ำครับ ไป พอแล้วนะครับ วันนี้ 4 scatter เหมือนเดิมนะ 10 หมุนนะครับ มา 40 บาท โอ้โห มา 170 บาทนะครับ คุณจังตังไม่จ่าย <laughs> หรือว่าจะมาท้ายพายุเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าครับ 90 บาทครับ คูณไป 26 แล้วนะ เฮ้ย คูณไป 30 แล้วนะ ตัว J มาฮะ 450 บาท 450 บาทอีก โอ้โห จบฮะ ขาดทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย เราซื้อกี่พันอะ 3,000 ป่ะ ใช่ไหม 3,700 โอ้โห ขาดทุน 2,000 กว่า โอเค ผมว่าวันนี้ก็ได้พอแล้วนะครับ ก็ถ้าหากชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอาเฮียทุยกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ย้ำนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีกลุ่มพูดคุยเล่นกันได้นะครับ ดูช่วงเวลาแตกหรืออะไรก็ได้นะครับ สามารถพูดคุยกันได้เลยนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ Goodbye ครับท่านผู้ชม บายบาย อาเฮียทุยไปก่อนเด้อ